การประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ และการสร้างเครือข่าย การพัฒนาคุณภาพการศึกษาแบบมีส่วนร่วม ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมอิงธารรีสอร์ท จังหวัดนครนายก วันจันทร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดร.นภาพันธ์นาดี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ กล่าวเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ และบรรยายพิเศษเรื่อง การสร้างเครือข่าย การขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา และการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมี ดร.สุภีศรีพาย นายพัฒนพงษ์สาชิโย ดร.พร้อมบุญรักสุระ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ พร้อมด้วย คณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษา ของเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้อำนวยการกลุ่ม และบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมประชุม จำนวน สี่สิบหก คน ณ โรงแรมอิงธารรีสอร์ท จังหวัดนครนายก ในโอกาสนี้ได้รับเกียรติจากที่ปรึกษาคณะกรรมการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ จำนวน สี่ ท่าน มาร่วมพบปะพูดคุย ประกอบด้วย หนึ่ง นายวุฒิพลฉนำกลาง ประธานอคคส เขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ สอง ดร.ประเสริฐจันแก้ว อดีตผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุโขทัยเขต สอง บรรยายพิเศษ เรื่องการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี และการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ โดยให้แนวคิดในการดำเนินงานที่สำคัญคือ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และสถานศึกษา จะต้องมีแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ ที่สอดคล้องกับนโยบาย และสอดคล้องกับสภาพความต้องการ ในการพัฒนาของหน่วยงาน การมีแผนที่ดี และใช้แผนเป็นกรอบแนวทาง ในการจะทำให้ปัญหาในการทำงานลดน้อยลง และเสนอแนะกลยุทธ์ในการนำนโยบายลงสู่การปฏิบัติ โดยใช้กระบวนการบันได ห้า ขั้น สู่ความสำเร็จ five Steps to Success จะทำให้กระบวนการทำงานมีประสิทธิภาพ เกิดผลงานที่มีคุณภาพ และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีขององค์กร สาม นายปฐมฤกษ์มณีเนตร อดีตผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่ง ให้ข้อแนะนำในการนำนโยบายสู่การปฏิบัติที่มีประสิทธิภาพ โดยการวางแผนให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยสื่อสารวิธีการปฏิบัติให้กับครู และบุคลากรผู้ปฏิบัติให้เข้าใจตรงกัน และมีเป้าหมายที่ชัดเจนในทุกระดับเน้นย้ำ เมื่อผู้ทำงานมีความสุข งานก็จะมีผลลัพธ์ที่ดีภายใต้แนวคิด คนสำราญ งานสำเร็จ สี่ นายวิทยาเกียรติเงินดี อดีตผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาญจนบุรีเขตหนึ่ง ให้ข้อเสนอแนะในการวางแผน โดยใช้กลยุทธ์ทบทวนอดีต วิเคราะห์สภาพปัจจุบัน และกำหนดเป้าหมายในอนาคต ให้สอดคล้องกับนโยบาย และความต้องการจำเป็น โดยคำนึงถึงกรอบวงเงินงบประมาณ ประกอบด้วย กำหนดกิจกรรมสำคัญ ไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปี ให้สอดคล้องกับกรอบงบประมาณ และในการขับเคลื่อนแผนให้เกิดคุณภาพ ต้องมีการควบคุม โดยใช้วงจรคุณภาพเดรมมิ่ง พี ดี ซี เอ โดยมีการวางแผน การปฏิบัติตามแผน การตรวจสอบทบทวน และปรับปรุงพัฒนาการดำเนินงาน ให้มีคุณภาพยิ่งยิ่งขึ้นไป นางสาวพิกุลสงประชา ผู้อำนวยการกลุ่มนโยบายและแผน นำเสนอร่างแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดร.สุภีศรีพาย รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ ประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำรูปแบบการขับเคลื่อนคุณภาพ การศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามนโยบาย เรียนดีมีความสุข การลดภาระงานครู และบุคลากรทางการศึกษา และการลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง แบ่งกลุ่มระดมความคิด โดยการแบ่งกลุ่มตามอำเภอสามอำเภอ ได้แก่ อำเภอปากช่อง อำเภอสีคิ้ว และอำเภอสูงเนิน ดังนี้ หนึ่ง วิเคราะห์สภาพแวดล้อมองค์กรและกำหนดรูปแบบ สอง แนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาสู่เป้าหมายความสำเร็จ สาม การวิเคราะห์สภาพแวดล้อมของแต่ละอำเภอ สี่ การกำหนดรูปแบบและแนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาสู่เป้าหมายความสำเร็จ สอง จี อี คิว ทั้งสามอำเภอ ได้แก่ อำเภอปากช่อง อำเภอสีคิ้ว และอำเภอสูงเนิน ได้นำเสนอรูปแบบและแนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาสู่เป้าหมายความสำเร็จ สอง จี อี คิว วันอังคารที่ สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดร.นภาพันธ์นาดี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ พร้อมด้วย ดร.สุภีศรีพาย นายพัฒนพงษ์สาธิโย ดรพร้อมบุญรักสุระ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่นำคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้อำนวยการกลุ่ม และบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมศึกษาดูงาน การสร้างเครือข่าย การพัฒนาคุณภาพการศึกษาแบบมีส่วนร่วม ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครนายก จังหวัดนครนายก โดยมีนายสิทธิพรผมงาม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครนายก นายวิมลช่วยรักษา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครนายก ผู้อำนวยการกลุ่ม และบุคลากรทางการศึกษา ให้การต้อนรับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครนายก ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์สี่เรื่องดังนี้ หนึ่ง การบริหารอัตรากำลังที่มีประสิทธิภาพ สอง แนวทางการดำเนินงานที่ประสบผลสำเร็จ สาม โครงการพัฒนาเด็กและเยาวชน ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โรงเรียนกพด สี่ การจัดตั้งเครือข่ายที่ปรึกษาประจำกลุ่มโรงเรียน